ชื่อของอุ๊งอิ๊งหรือแพทองธารชินวัตรบุตรสาวคนเล็กนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถูกเปิดตัวต่อสาธารณชนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในฐานะประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมบนเวทีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของพรรคเพื่อไทยที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่นพร้อมเรียกเสียงฮือฮากับวรรคทองที่ว่าคุณพ่อท่านปรารถนาที่จะได้กลับมากราบแผ่นดินไทยอีกครั้งกลับมากราบผู้มีพระคุณหลังจากเปิดตัวนายหญิงคนใหม่แห่งค่ายเพื่อไทยในวันนั้นเรียกเสียงวิพากษ์กันอย่างเอิกกระเริกเพราะก่อนหน้านี้ทักษิณเคยระบุถึงคุณสมบัติของผู้ที่เหมาะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าหัวใจต้องเป็นประชาธิปไตยไม่ได้มองประชาชนเป็นพลทหารและจะต้องตามโลกให้ทันต้องเป็นคนเจเนอเรชั่น Gen X เป็นเจนที่กำลังอยู่ในวัยทำงานและมีความเข้าใจในเทคโนโลยีโลกยุคใหม่เพราะการเป็นผู้นำคือการเป็นเจ้าภาพที่จะนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ประเทศที่ดีขึ้นขณะที่จอมเพชรประดับสื่อมวลชนอิสระอดีตคนเคยรักทักษิณกลับออกมาวิวาทะแรงๆว่าพรรคเพื่อไทยควรจะเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่เป็นพรรคพวกชินวัตรไปเลยแสดงว่ายังไม่เข็ดหลาบกับการเล่นการเมืองแบบวงศาคณาญาติเหมือนอย่างที่พันธมิตรหรือกปปส.เคยต่อต้านขับไล่จนบ้านแตกคนในครอบครัวแต่ละคนต้องมีอันเป็นไปอยู่ในแผ่นดินบ้านเกิดตัวเองไม่ได้เล่นการเมืองแบบนี้พรรคการเมืองพรรคนี้จะใช้ความชอบธรรมตรงไหนไปกล่าวหาตรวจสอบคนอื่นหลังจากเปิดตัวอุ๊งอิ๊งเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้วต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุ๊งอิ๊งแพทองธารเข้าร่วมประชุมกับสสพรรคเพื่อไทยเป็นครั้งแรกในฐานะผู้สังเกตการณ์การประชุมจากนั้นวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุ๊งอิ๊งจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปหัวข้อคิดเปลี่ยนโลกสร้างโลกที่ดีกว่าและแก้ปัญหาด้วยความคิดเชิงนวัตกรรมเพื่อนำไปปรับใช้กับการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนต่อมาวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุ๊งอิ๊งขยับไปสวมหมวกใบใหญ่อีกใบคือเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโดยอุ๊งอิ๊งกล่าวบนเวทีในวันนั้นว่าสิ่งสำคัญมากเราจะต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ระบอบเผด็จการต้องหมดไปอาจเป็นเรื่องไกลตัวแต่ไม่ไกลเกินไปเราต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้เมื่อถึงเวลาของเราเราจะต้องพร้อมพรรคเพื่อไทยจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และเป็นแกนนำเพื่อให้เราสามารถผลักดันนโยบายต่างๆได้ให้ประเทศเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากนั้น ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า อุ๊งอิ๊งขึ้นแท่นได้รับความนิยมทางการเมืองมากที่สุดจากผลสำรวจนิดาโพลโดยเหตุผลที่เลือกอุ๊งอิ๊งเพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ชื่นชอบพรรคเพื่อไทย นโยบายของพรรคทำได้จริง ชื่นชอบผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตร และเป็นบุตรสาวของทักษิณ ต่อมาเฮียโทนี่ทักษิณย้ำหัวหมุดอีกครั้งเรื่องกลับประเทศไทยโดยระบุว่ากลับแน่นอน อยากรู้รายละเอียดให้ไปถามลูกสาวผม ต่อมา เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิดาโพลสำรวจบุคคลที่คนอีสานจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรี พบว่าอันดับหนึ่งยังคงเป็นอุ๊งอิ๊ง ด้วยเหตุผลที่ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ชื่นชอบพรรคเพื่อไทย นโยบายของพรรคทำได้จริง ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานของตระกูลชินวัตร จากนั้นวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคเพื่อไทยจึงจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย โดยมีอุ๊งอิ๊งสวมบทบาทเป็นที่ปรึกษาอีกเป็นตำแหน่งที่สาม นับตั้งแต่วันเปิดตัวครั้งแรกจวบจนถึงปัจจุบันนี้ผ่านมาหนึ่งปีกว่าแล้วในสนามการเมืองของอุ๊งอิ๊งที่มีการพัฒนาการเพิ่มขึ้น ซึ่งต้องจับตามองว่าจะเดินตามรอยของอายิ่งลักษณ์ชินวัตรในการก้าวขึ้นสู่ประมุขฝ่ายบริหารหญิงคนที่สองของสยามประเทศได้หรือไม่ ขณะที่อีกคน แปด ปีกว่าแล้วที่ยังหลงกลิ่นอำนาจจนถอนตัวไม่ขึ้นไปเสียแล้ว